สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาเจริญนครนะครับและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับวันนี้ผมอยู่กับรถที่เตรียมส่งมอบ1คันนะครับเป็นรุ่นกระบะ4ประตู XLS นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นกระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ สำหรับรุ่นนี้เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าโดยใช้แคมเปญโปรโมชั่นออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันแล้วก็ที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษ 0% ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่าด้วยแคมเปญที่ผมจัดให้ในวันนี้เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนแต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นกระบะ4ประตู XLS นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับและเกียร์อัตโนมัติถึง 6 สปีด สำหรับด้านหน้าผมมีเปลี่ยนกระจังหน้านะครับและชุดกันชนหน้าเป็นของ Victor นะครับ ตัวนี้เป็น Victor V2 นะครับก็จะได้ชุด กระจังด้านหน้าที่เป็นแบบสไตล์ดุดันนะครับสีดำเงาพร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับสีส้ม มีโลโก้ Victor ชัดเจนนะครับ พร้อมกับชุดชายกันชนด้านล่างนะครับก็จะเป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะครับแต่งขึ้นมานี่ก็ดูหล่อเลยนะครับ จะมีตัวลิ้นกันชนหน้านะครับสีเงินนะครับตัดกับสีดำของตัวรถก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ติดตั้งขึ้นมาแล้วดูรถใหญ่นะครับแล้วก็ดูหรูหรา สำหรับไฟนะครับก็จะมีทั้งไฟหน้าที่จะเป็น Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ยังมี Daytime Running Light นะครับเป็นของตัวสี่เหลี่ยมนะครับ2ช่อง ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของชุด Victor เอง มาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะครับรับกับล้อที่เราเปลี่ยนด้วยนะครับ อย่างคันนี้เปลี่ยนเป็นแม็ก 18 ให้กับคุณลูกค้านะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นแม็กแวมไพร์ พร้อมใส่ยางซูแม็ก เป็นยาง all terrain การใช้งานก็นุ่มและเงียบนะครับสเปคยางที่ให้นะครับก็จะเป็น 265 55 R18 นะครับจริงๆแล้วตัวแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับแต่ว่าลายตัวนี้ลูกค้า จัดสรรเลือกเองก็ดุดันไปอีกแบบนะครับใส่ 18 แล้วเนี่ยก็จะดูเต็มซุ้มล้อ ด้านข้างของตัวรถนะครับ จะได้บันไดข้างจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรถทรงสูง และก็ยังมีกาบประตูด้านข้างนะครับ ของชุดแต่ง Victor เช่นเดียวกันนะครับ แต่งขึ้นมาก็จะดูดุดันมากยิ่งขึ้น มีติดฟิล์มให้กับคุณลูกค้านะครับ เลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 นะครับ มีติดตั้งกันสาดประตู เผื่อกรณีหน้าฝนนะครับ หรือว่าช่วงหน้าร้อนก็มีโอกาสได้ใช้งาน สำหรับท้ายกระบะนะครับ คันนี้จะเป็นรุ่น XLS ก็จะได้บันไดเหยียบขึ้นสำหรับหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วยนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา กันชนท้ายมีมาจากโรงงานพร้อมนะครับ ตัวโลโก้ซ่อนกล้องช่วยถอยจอดอยู่ใต้โลโก้นะครับ ภาพจะเป็นปรากฏที่จอกลางเป็นภาพสี และยังมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ เป็นแบบ LED เห็นสว่างชัดเจนจากระยะไกลนะครับ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วย สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเลย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0% พร้อมชุดแต่งตามนี้เลยนะครับ จำนวนจำกัดนะครับรถมีไม่เยอะแล้วนะครับ คุณลูกค้าสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ปรึกษาแคมเปญนะครับ หรือว่าสอบถามแคมเปญรายละเอียดได้เลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะ 4 ประตูยกสูง XLS คันนี้นะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่ผมนำมาให้ในวันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 0996265262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม คุณลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนที่นำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ